คลิปนี้สนับสนุนโดยหนังสือคัมภีร์สัมพัทธภาพพิเศษฉบับทฤษฎีไอน์สไตน์ไม่สมบูรณ์ รายละเอียดติดตามได้ท้ายคลิปครับ เอกภพที่เราอยู่มีอายุกว่า หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ล้านปี มันเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่และซับซ้อน ทั้งกาแล็กซี่ หลุมดำ ดาวนิวตรอน ดาวฤกษ์ เนบิวลา หรือแรงต่างๆที่ยึดโยงพวกมันเข้าด้วยกัน มันดูเหมือนแทบเป็นไปไม่ได้เลย ที่จะมีสิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆ จากดาวชายขอบกาแล็กซี่จะมาทำความเข้าใจอะไรพวกนี้ได้ แต่มันก็เป็นไปแล้ว เผ่าพันธุ์มนุษย์ได้เงยหน้ามองท้องฟ้ามาหลายหมื่นปี และได้พยายามสรรหาเรื่องราวต่างๆ เพื่อมาอธิบายกลไกของวัตถุบนท้องฟ้า คำอธิบายช่วงแรกก็จะเป็นการรังสรรค์ของเทพเจ้า แต่ปัจจุบันนี้เรามองว่ามันเป็นเพียงปรากฏการณ์ธรรมชาติที่มีกฎทางฟิสิกส์ควบคุมกลไกต่างๆอยู่ ทฤษฎีทางฟิสิกส์ที่ใช้อธิบายกลไกต่างๆของธรรมชาติที่เราได้ยินผ่านหูกันบ่อยๆ ก็อย่างเช่น ทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษ ทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไป และกลศาสตร์ควอนตัม ซึ่งทฤษฎีพวกนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าเราไม่เข้าใจคำว่าสัมพัทธ์ การศึกษาความสัมพัทธ์ทำให้นิวตันค้นพบกฎการเคลื่อนที่ ทำให้ไอน์สไตน์รู้ว่าเวลายืดหดได้ และเป็นที่มาของทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษ ต่อมาไอน์สไตน์ก็ต่อยอดเรื่องนี้ ทำให้เขาได้รู้ว่ากาลอวกาศสามารถบิดโค้งได้ ซึ่งเป็นที่มาของทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไป ในคลิปนี้เราจะมาย้อนดูอดีตกันว่าความสัมพัทธ์คืออะไร แล้วมนุษย์ได้เรียนรู้อะไรจากเรื่องนี้ ทำให้เรามองกฎของจักรวาลเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรตามกาลเวลา ไปติดตามกันครับ ในอดีตพวกเราเชื่อกันว่าปรากฏการณ์ธรรมชาติต่างๆ เกิดขึ้นจากการกระทำของเทพเจ้า และเมื่อประมาณ ห้าร้อย ปีก่อนคริสตศักราช ก็ได้มีนักปรัชญาชาวกรีกที่ชื่อว่าเทลิส ได้เสนอว่าถ้าเราเข้าใจกลไกของธรรมชาติ เราก็สามารถควบคุมธรรมชาติได้ดั่งเทพเจ้า ซึ่งนี่ก็เป็นสิ่งที่นักปรัชญาชาวกรีกหลายคนพยายามจะทำ นั่นก็คือพยายามเข้าใจธรรมชาติ เช่น ปิทาโกรัส ที่เสนอว่าโลกเป็นทรงกลม เขาเห็นว่าดวงจันทร์เป็นทรงกลม ดังนั้นโลกกับดวงอาทิตย์ก็ควรเป็นทรงกลมเช่นกัน แต่คนในยุคนั้นไม่ค่อยยอมรับแนวคิดนี้ คนส่วนใหญ่ยังคิดว่าโลกแบนอยู่ครับ ต่อมาเพลโตก็เสนอว่าเราสามารถเข้าใจธรรมชาติด้วยหลักเหตุและผล และต้องสามารถใช้คณิตศาสตร์ในการอธิบายได้ ถัดมาลูกศิษย์ของเพลโตที่โด่งดังที่สุดอย่างอริสโตเติลก็เสนอว่าดวงดาวต่างๆในจักรวาลรวมถึงดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ต่างโคจรรอบโลก โลกเป็นศูนย์กลางของจักรวาล โดยแนวคิดนี้ก็ได้ส่งอิทธิพลไปอีกหลายร้อยปีเลยทีเดียว และอริสโตเติลก็เป็นคนที่ยืนยันว่าโลกเป็นทรงกลม โดยเขาดูจากเงาของโลกที่ตกกระทบบนดวงจันทร์ และคราวนี้ทุกคนก็เชื่ออริสโตเติลนะครับ ร้อยปีถัดมาอริสตาคัสก็เสนอว่าดาวเคราะห์ต่างๆนั้นโคจรรอบดวงอาทิตย์ต่างหากไม่ใช่โลก แต่แนวคิดนี้ไม่ได้รับการยอมรับสักเท่าไหร่นะครับ คนส่วนใหญ่จะเชื่อคำพูดของอริสโตเติลมากกว่า ที่บอกว่า โลกเป็นศูนย์กลางของจักรวาล แม้นักคณิตศาสตร์อย่างปโตเลมีก็ยังสามารถพิสูจน์ทางคณิตศาสตร์และได้สร้างระบบดาราศาสตร์ขึ้นมาที่สนับสนุนว่าโลกเป็นศูนย์กลางของจักรวาลจริงๆ แน่นอนว่าทุกคนในสมัยนั้นก็เชื่อว่าโลกเป็นศูนย์กลางของจักรวาล ไม่มีใครคัดค้านเรื่องนี้เป็นเวลากว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ปี ซึ่งมันก็ฟังดู make sense นะครับ มนุษย์ผู้ยิ่งใหญ่ต้องพิเศษกว่าสิ่งอื่น พวกเราต้องเป็นศูนย์กลางของจักรวาล จริงไหมครับ แล้วในช่วงปีคศหนึ่งพันห้าร้อย นักดาราศาสตร์ชาวโปแลนด์ที่ชื่อว่าโคเปอร์นิคัสก็หาญกล้ามาแย้งแนวคิดนี้ โคเปอร์นิคัสได้วิเคราะห์และคำนวณอย่างรัดกุม และพบว่าดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลางของจักรวาล ส่วนโลกก็โคจรรอบดวงอาทิตย์เหมือนดาวเคราะห์ดวงอื่นๆ โลกไม่ได้พิเศษอะไรเลย แล้วในปี หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสาม เขาก็ได้ตีพิมพ์หนังสือที่ชื่อว่า On the Revolution of Celestial Sphere หรือที่ชื่อภาษาไทยว่าการปฏิวัติของทรงกลมบนท้องฟ้า แน่นอนว่าศาสนจักรจะต้องกล่าวหาว่าโคเปอร์นิคัสเป็นคนนอกรีต เพราะแบบจำลองจักรวาลตามคัมภีร์ไบเบิลในยุคนั้นก็บอกว่าโลกหยุดนิ่ง โลกเป็นศูนย์กลางของจักรวาล แล้วดาวดวงอื่นทั้งหมดก็โคจรรอบโลก ซึ่งมันขัดแย้งกับแนวคิดของโคเปอร์นิคัสอย่างชัดเจน และหนังสือของโคเปอร์นิคัสก็กลายเป็นหนังสือต้องห้าม ห้ามอ่าน ห้ามเผยแพร่ไปอีกกว่า สามร้อย ปี จนปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า ศาสนจักรถึงยอมปลดแบนหนังสือเล่มนี้ เพราะว่าการค้นพบทางวิทยาศาสตร์ใหม่ๆ ก็ได้ยืนยันแล้วว่าโคเปอร์นิคัสนั้นถูกต้อง คัมภีร์และคำสอนต่างๆของศาสนาก็ถูกปรับเปลี่ยน ถูกตีความใหม่ ให้สอดคล้องกับการค้นพบทางวิทยาศาสตร์ใหม่ๆ ปัจจุบันนี้เราจะไม่เห็นโบสถ์ไหนสอนว่าโลกเป็นศูนย์กลางของจักรวาลอีกแล้วนะครับ ส่วนตัวผมคิดว่าความเชื่อต่างๆในยุโรปน่าจะได้รับอิทธิพลมาจากอริสโตเติลพอสมควรเลยนะครับ แต่ก่อนที่หนังสือของโคเปอร์นิคัสจะถูกปลดแบนในช่วงปี หนึ่งพันหกร้อย ได้มีนักดาราศาสตร์ชาวเยอรมันที่ชื่อว่าโยฮันเนส เคปเลอร์ เขาได้ศึกษาการเคลื่อนที่ของดาวเคราะห์ในระบบสุริยะ แล้วเขาก็พบว่าโลกและดาวเคราะห์ต่างๆ ล้วนโคจรรอบดวงอาทิตย์ โคเปอร์นิคัสเป็นฝ่ายถูก ต่อมากาลิเลโอกาลิเลอีก็ได้ค้นพบดวงจันทร์ของดาวพฤหัส ซึ่งมันเป็นวัตถุที่โคจรรอบดาวพฤหัสไม่ใช่โลก ดังนั้นแนวคิดที่บอกว่าทุกอย่างโคจรรอบโลกนั้นไม่ถูกต้อง กาลิเลโอสนับสนุนแนวคิดของโคเปอร์นิคัสและเคปเลอร์ แต่เขาก็รู้ว่าการจะเปลี่ยนความคิดของคริสตจักรและคนทั้งโลกนั้นไม่ง่ายเลย เขาต้องมีวิธีการคำนวณที่รัดกุม มีทฤษฎีและหลักฐานที่สามารถตรวจสอบเชิงประจักษ์ได้ ซึ่งนี่ก็คือรากฐานคือจุดเริ่มต้นของวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ ปัจจุบันนี้เราก็ยกย่องกาลิเลโอว่าเป็นบิดาแห่งวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ หรือบิดาแห่งฟิสิกส์สมัยใหม่ และก็อย่างที่ทุกคนเดาได้นะครับ กาลิเลโอถูกศาสนจักรไต่สวน กล่าวหาว่าเป็นคนนอกรีต ถูกกักให้อยู่แต่ในที่พักใกล้เมืองฟลอเรนซ์ในอิตาลี ออกไปไหนไม่ได้จนวาระสุดท้ายของชีวิต มีการบันทึกไว้ว่าตอนท้ายของการไต่สวน กาลิเลโอได้พูดเป็นภาษาอิตาลีที่แปลว่ามันยังเคลื่อนที่อยู่ดี ซึ่งหมายความว่าไม่ว่าคำตัดสินของศาลจะเป็นอย่างไร โลกก็ยังคงโคจรรอบดวงอาทิตย์อยู่ดี แต่ก่อนที่กาลิเลโอจะเสียชีวิต เขาได้เขียนหนังสือที่ชื่อว่าบทบรรยายเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ใหม่สองสาขา ซึ่งต้นฉบับได้ถูกลักลอบเอาออกไปจากอิตาลี เอาไปเผยแพร่ที่ฮอลแลนด์ในปี หนึ่งพันหกร้อยสามสิบแปด โดยหนังสือเล่มนี้มีเนื้อหาเกี่ยวกับการเคลื่อนที่ของวัตถุและหลักกลศาสตร์ ซึ่งต่อไปจะเป็นพื้นฐานให้นิวตันได้ศึกษาและค้นพบกฎแรงโน้มถ่วงในที่สุด ในสมัยก่อนสาเหตุหนึ่งที่คนเชื่อว่าโลกนั้นหยุดนิ่งก็เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันหยุดนิ่งจริงๆ ถ้าโลกกำลังเคลื่อนที่อยู่ทำไมเราไม่รู้สึกอะไรเลยล่ะ ทำไมพวกเราบ้านเรือน ต้นไม้ หรือสิ่งของต่างๆ ถึงไม่ถูกเหวี่ยงออกนอกโลก แต่กาลิเลโอก็บอกว่าการที่เราเห็นวัตถุหนึ่งเคลื่อนที่ผ่านหน้าเราไป ไม่ได้แปลว่าวัตถุนั้นจะเคลื่อนที่นะครับ บางทีเรานี่เองที่เป็นฝ่ายเคลื่อนที่ต่างหาก และสิ่งสำคัญอีกอย่างที่กาลิเลโอค้นพบก็คือถ้าการเคลื่อนที่ไม่มีความเร่ง หรือก็คือการเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่ กฎฟิสิกส์ทุกอย่างจะเหมือนกับตอนที่เราหยุดนิ่ง เราจะไม่รู้สึกถึงความแตกต่างใดๆ ระหว่างการหยุดนิ่ง หรือการเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่ โดยภาษาวิชาการจะเรียกสิ่งที่เคลื่อนที่ด้วยอัตราเร็วคงที่นี้ว่า กรอบอ้างอิงเฉื่อย หรือ inertia frame of reference โดยคำว่าเฉื่อยนี้ไม่ได้แปลว่าเฉื่อยชานะครับ แต่หมายถึงถ้าวัตถุเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเท่าไหร่ มันก็จะเคลื่อนที่ต่อไปด้วยความเร็วเท่านั้น ไม่เปลี่ยนแปลง ซึ่งภายหลังเราก็เรียกหลักการนี้ว่า หลักสัมพัทธภาพของกาลิเลโอ กาลิเลโอได้เขียนไว้ในหนังสือที่ถูกแบนของเขาประมาณว่า ลองขังตัวคุณเองไว้ในห้องเคบินใต้ดาดฟ้าเรือขนาดใหญ่พร้อมกับเพื่อน แมลงวัน ผีเสื้อ และสัตว์ตัวเล็กอื่นๆที่บินได้ แล้วแขวนขวดน้ำไว้ที่เพดาน ปล่อยให้น้ำหยดร่วงลงสู่ภาชนะที่รองรับด้านล่างเมื่อเรือดังกล่าวหยุดนิ่งอยู่กับที่ เราจะสังเกตว่าสัตว์ตัวเล็กๆเหล่านั้นบินไปมาด้วยอัตราเร็วปกติของมัน และน้ำจากขวดก็หยดลงไปยังภาชนะด้านล่างตามปกติ และเมื่อเราโยนของบางอย่างให้กับเพื่อนด้วยแรงเท่ากัน ไม่ว่าจะโยนไปทิศทางไหน ระยะที่ได้ก็จะไม่มีความแตกต่างกัน คราวนี้เราลองปล่อยให้เรือแล่นด้วยความเร็วเท่าไหร่ก็ได้ ตราบใดที่อัตราเร็วยังคงที่ ราบเรียบ ปราศจากการกระแทกใดๆเราจะพบว่าเหตุการณ์ต่างๆบนเรือจะไม่มีความแตกต่างกับตอนที่เรือหยุดนิ่งเลย ความหมายของกาลิเลโอก็คือเราจะไม่รู้สึกถึงความแตกต่างระหว่างการหยุดนิ่งกับการเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่ สาเหตุที่กาลิเลโอเลือกห้องเคบินใต้ดาดฟ้าเรือนั่นก็เพราะว่าห้องนั้นไม่มีหน้าต่างทำให้เราไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเรากำลังหยุดนิ่งหรือเคลื่อนที่กันแน่ จริงๆแล้วเราก็สามารถทดลองเรื่องนี้ได้ง่ายๆในปัจจุบันนะครับ ลองโยนลูกบอลขึ้นลงในรถที่วิ่งด้วยความเร็วคงที่ดูสิครับ ลูกบอลจะขึ้นลงตามปกติ เหมือนกับเราโยนมันตอนอยู่กับที่ หรือตอนที่เราอยู่บนเครื่องบินที่ take off เรียบร้อยแล้ว และเครื่องบินก็กำลังเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่ เราสามารถเดินไปเดินมา เข้าห้องน้ำ ทำธุระส่วนตัวได้อย่างปกติ ทั้งทั้งที่ตอนนั้นเรากำลังเคลื่อนที่ด้วยความเร็วมากกว่า พัน กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียว แต่ตอนที่เครื่องกำลัง take off เราอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าเราถูกผลักไปด้านหลัง กรณีนี้เราสามารถรู้สึกได้ เพราะเครื่องบินกำลังมีความเร่ง มันกำลังเปลี่ยนจากศูนย์เป็นพันกิโลเมตร เราถึงรู้สึกถึงการเคลื่อนที่ได้ยังไงล่ะครับ และนี่ก็คือสัจพจน์ข้อที่หนึ่งของไอน์สไตน์ที่บอกว่ากฎฟิสิกส์ย่อมเหมือนกันในทุกกรอบอ้างอิงเฉื่อย และถ้าใครถามว่าทำไมยุงที่บินอยู่ในรถถึงไม่เคลื่อนที่ไปด้านหลัง นั่นก็เพราะว่าเราขับรถด้วยความเร็วคงที่ กฎฟิสิกส์ของมันย่อมเหมือนกับตอนที่เราหยุดนิ่ง ตามหลักสัมพัทธภาพของกาลิเลโอนั่นแหละครับ ในปี หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสาม ปีที่กาลิเลโอเสียชีวิต ได้มีเด็กหนุ่มชาวอังกฤษนามว่านิวตันได้ถือกำเนิดขึ้น เขาจะเป็นคนที่ได้สารงานต่อจากกาลิเลโอ และได้เป็นนักวิทยาศาสตร์ผู้ยิ่งใหญ่ตลอดกาลคนต่อไป นิวตันได้ขยายขอบเขตองค์ความรู้ของกาลิเลโอ จนสามารถใช้ได้กับทุกวัตถุในจักรวาลนี้ ตั้งแต่การโยนก้อนหิน การยิงปืนใหญ่ การเคลื่อนที่ของยานพาหนะ จนไปถึงการเคลื่อนที่ของดวงดาว ผมขอยกตัวอย่างกลศาสตร์นิวตันแบบง่ายๆ ตามนี้นะครับ ถ้ารถสองคันเคลื่อนที่ด้วยความเร็วที่ต่างกัน เช่น คันหนึ่งเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนอีกคันหนึ่งเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วทั้งสองคันเคลื่อนที่ด้วยอัตราเร็วคงที่ไม่มีความเร่ง เราที่ยืนอยู่เฉยๆ อาจจะเห็นรถทั้งสองคันเคลื่อนที่มาด้วยความเร็วตามที่พูดมาเมื่อกี้นะครับ แต่ในมุมมองของรถคันแรกจะเห็นว่าตัวเองหยุดนิ่ง ส่วนรถคันที่สองกำลังเคลื่อนที่ไปข้างหน้าด้วยความเร็ว สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง และเห็นคนที่อยู่ข้างถนนเคลื่อนที่ไปข้างหลังด้วยความเร็ว สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนคนบนรถคันที่สองจะเห็นว่าตัวเองหยุดนิ่ง ส่วนรถคันแรกกำลังเคลื่อนที่ไปข้างหลังด้วยความเร็ว สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง และคนข้างถนนก็กำลังเคลื่อนที่ไปข้างหลังด้วยความเร็ว ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง นิวตันบอกว่าไม่มีอะไรที่เคลื่อนที่อย่างแท้จริง ขึ้นอยู่กับว่าเรามองในมุมมองของใครแล้วเทียบกับอะไร อย่างเช่นคนที่ยืนอยู่ข้างถนนที่เราคิดว่าหยุดนิ่ง จริงๆแล้วเขาก็ยืนอยู่บนโลก และโลกของเราก็กำลังเคลื่อนที่รอบดวงอาทิตย์ แล้วดวงอาทิตย์ก็กำลังเคลื่อนที่ในกาแล็กซี่ รวมถึงกาแล็กซี่ก็กำลังเคลื่อนที่อยู่ในอวกาศ คำว่าสัมพัทธ์ก็หมายความว่าการมีได้หลายๆค่าไม่ตายตัวนั่นเองครับ กลศาสตร์นิวตันใช้ได้ดีกับทุกปรากฏการณ์บนโลกมายาวนานกว่า สองร้อย ปี จนกระทั่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อย ก็ได้มีเด็กหนุ่มชาวยิวคนหนึ่งที่มาบอกว่ากลศาสตร์นิวตันนั้นไม่ถูกต้องไปทั้งหมด เด็กหนุ่มคนนั้นมีนามว่าอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ สมมติว่าแสงหรืออนุภาคโฟตอนมีความเร็วเท่ากับค่า c ซึ่งภายหลังเราก็รู้ว่า c มีค่าเท่ากับ สองร้อยเก้าสิบเก้า เจ็ดร้อยเก้าสิบสอง สี่ร้อยห้าสิบแปด เมตรต่อวินาที แต่ในคลิปนี้ผมขอเรียกสั้นๆว่าค่า c เท่านั้นนะครับ ถ้าเราตั้งไฟฉายไว้ แสงที่ออกจากไฟฉายจะมีความเร็วเท่ากับ c ใช่ไหมครับ แล้วถ้าไอน์สไตน์ที่ถือไฟฉายอยู่กำลังวิ่งด้วยความเร็ว v จะเกิดอะไรขึ้น ตามกลศาสตร์นิวตันบอกว่าไอน์สไตน์จะเห็นแสงเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว c ส่วนคนที่หยุดนิ่งจะมองเห็นแสงมีความเร็วเท่ากับ c บวก v จริงไหมครับ แต่จากการทดลองเรื่องความเร็วแสงตลอดหลายปีจากนักวิทยาศาสตร์หลายคน ก็ทำให้เราได้พบเรื่องที่น่าประหลาดใจมากที่สุดในเอกภพนี้อย่างหนึ่ง ก็คือแสงจะมีความเร็วคงที่ ไม่ว่าผู้สังเกตจะอยู่ในกรอบอ้างอิงไหนก็ตาม พูดให้เห็นภาพง่ายๆก็คือ แทนที่คนที่ยืนอยู่เฉยๆ จะเห็นแสงมีความเร็ว c บวก v แต่เขากลับเห็นความเร็วแสงเท่ากับ c ซึ่งมันเป็นความเร็วเดียวกับที่คนที่วิ่งอยู่ได้มองเห็น หรือต่อให้เอาไฟฉายไปติดที่จรวด ทุกคนก็จะเห็นความเร็วแสงมีค่าเท่ากับ c ไม่ใช่ความเร็วเท่ากับความเร็วจรวดบวก c นะครับ ซึ่งนี่ก็เป็นสัจพจน์ข้อที่สองของไอน์สไตน์ที่บอกว่าอัตราเร็วของแสงในสุญญากาศเป็นค่าคงที่สากล ซึ่งจะไม่ขึ้นอยู่กับการเคลื่อนที่ของแหล่งกำเนิดแสงแต่อย่างใด ด้วยความฉลาดและนอกกรอบของไอน์สไตน์เขาก็พบว่าเมื่อความเร็วแสงเป็นสิ่งสมบูรณ์ ไม่ว่าจะอยู่ในกรอบอ้างอิงเฉยไหน ก็จะเห็นความเร็วแสงมีค่าเท่ากันหมด แต่เวลาต่างหากคือสิ่งสัมพัทธ์ เวลาในแต่ละกรอบอ้างอิงจะเร็วไม่เท่ากัน ยิ่งเคลื่อนที่เร็วมากเท่าไหร่ เวลาก็จะเดินช้าลงเท่านั้น คนที่ยืนอยู่เฉยๆ จะเห็นคนที่วิ่งอยู่มีเวลาเดินช้าลงเป็นภาพ slow motion แล้วความเร็วแสงในภาพนั้นก็จะมีอัตราเร็วเท่ากับค่า c นั่นเองครับ นี่คือที่มาอย่างย่อๆของทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษที่บอกว่าเวลาจะเดินช้าลงถ้าเราเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้น แต่ในชีวิตประจำวันปกติของเรา เราจะไม่รู้สึกถึงปรากฏการณ์นี้นะครับ เพราะว่ามันมีค่าน้อยมากๆ ถ้าเราอยากรู้สึกถึงความแตกต่างของเวลา เราต้องสามารถเคลื่อนที่ได้ด้วยความเร็วเข้าใกล้ความเร็วแสง และปัจจุบันนี้เรายังไม่มีวัตถุอะไรที่เคลื่อนที่ได้เร็วขนาดนั้น เทคโนโลยีของเรายังไปไม่ถึงครับ เครื่องบินพาณิชย์ที่สามารถพาเราไปยังอีกซีกโลกหนึ่งได้ ภายในเวลาแค่ไม่กี่สิบชั่วโมง มันยังมีความเร็วแค่ ศูนย์จุดศูนย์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 หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของความเร็วแสงเท่านั้นเองนะครับ ดังนั้นเราจะไม่สามารถพบเห็นการยืดหดของเวลาในชีวิตประจำวันแน่ๆครับ แล้วทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษก็นำพาเราไปค้นพบสิ่งใหม่ๆมากมาย อย่างเช่น twin paradox การที่ฝาแฝดอายุไม่เท่ากัน การค้นพบสมการ E เท่ากับ เอ็ม ซี กำลังสอง ที่นำพาเราไปสู่พลังงานนิวเคลียร์ การต่อยอดไปสู่ทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไป ที่ทำให้เรารู้ว่าอวกาศสามารถบิดโค้งได้ ทำให้เราเข้าใจและสามารถคำนวณความโน้มถ่วงได้แม่นยำยิ่งขึ้น สำหรับเนื้อหาในวันนี้ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนคลิปนี้ของเรา คัมภีร์สัมพัทธภาพพิเศษฉบับทฤษฎีไอน์สไตน์ไม่สมบูรณ์ถ้าอยากอ่านเนื้อหาที่เล่ามาในวันนี้อย่างละเอียดมากขึ้นก็มีอยู่ในหนังสือเล่มนี้นั่นแหละครับ คุณภัทรเดช ตรากาธีรยากรผู้เขียนหนังสือเล่มนี้เป็นคนที่หลงใหลในทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษของไอน์สไตน์เขาได้ศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับเรื่องนี้มาเป็นเวลากว่าสิบปีหนังสือเล่มนี้เหมาะกับผู้สนใจขั้นต้นถึงขั้นสูงผู้สนใจทั่วไปที่ไม่มีความรู้เรื่องฟิสิกส์ก็สามารถอ่านได้เหมาะกับนักเรียนนักศึกษาวิศวกรนักวิชาการที่ต้องการหาแรงบันดาลใจแปลกใหม่ในโลกของฟิสิกส์ผู้เขียนได้ใช้ภาษาที่ง่ายต่อการเข้าใจไล่ลำดับตั้งแต่เนื้อหาที่ง่ายไปยากอ่านง่ายอ่านสนุกอ่านมันและจากการจมดิ่งกับทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษเป็นเวลานานเขาก็มีความเห็นว่ามีความไม่สมบูรณ์และมีความขัดแย้งบางอย่างอย่างมีนัยสำคัญผู้เขียนและดอกเตอร์จิตรกรผลโยนอาจารย์ภาควิชาฟิสิกส์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีที่ปรึกษางานเขียนหนังสือนี้ก็ได้คิดค้นทฤษฎีที่จะมาเติมเต็มความไม่สมบูรณ์ของไอน์สไตน์โดยเขาตั้งชื่อทฤษฎีนี้ว่าทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษของตรรกะธีรยากร ซึ่งเขาก็ได้เขียนถึงทฤษฎีนี้ในหนังสือเล่มนี้ด้วยทฤษฎีนี้ได้เพิ่มสัจพจน์ข้อที่สามเข้าไปคือหลักแห่งสามสถานะที่ใช้เป็นรากฐานในการสร้างทฤษฎีใหม่นี้ซึ่งให้ผลการคำนวณเรื่องการยืดหดของเวลาแตกต่างจากทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษของไอน์สไตน์ในลักษณะเติมเต็มให้กับทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษซึ่งเขาก็ได้เสนอให้พิสูจน์ทฤษฎีใหม่นี้เพื่อพิสูจน์ว่าทฤษฎีนี้ถูกต้องหรือไม่ใครสนใจสั่งหนังสือหรืออยากติดต่อกับผู้เขียนก็ติดต่อได้ที่ลิงก์ใน description เลยนะครับ ผมต้องขอคอมเมนต์อยู่นิดนึงนะครับว่าทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษของตรรกะธีรยากรยังเป็นทฤษฎีที่ยังไม่ได้ตีพิมพ์ลง paper ยังไม่ได้ถูกรีวิวจากนักฟิสิกส์ทั่วโลกหรือพูดง่ายๆก็คือทฤษฎีนี้ยังไม่ถูกพิสูจน์ตามหลักวิชาการในระดับสากลแต่ผู้เขียนก็บอกผมว่าเขาก็ได้เขียนขึ้นมาเพื่อให้ผู้สนใจได้อ่านขบคิดและมาถกเถียงกันเพื่อให้เราได้ทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษที่สมบูรณ์ในที่สุดเอาเป็นว่าหนังสือเล่มนี้ถูกเขียนขึ้นมาให้อ่านสนุกๆเป็นความรู้รอบตัวให้มาขบคิดมาเรียนรู้แนวคิดทางฟิสิกส์ของผู้เขียนแล้วมาถกเถียงกันก็ได้นะครับใครที่ฟังมาถึงตรงนี้ผู้เขียนได้แจ้งผมว่าเขาอยากแจกหนังสือเล่มนี้ทั้งหมดสิบเล่มลุ้นรับด้วยกิจกรรมง่ายๆนะครับเพียงแค่เข้าไปใน Facebook Curiosity Channel คนช่างสงสัยแล้วตามหาโพสต์นี้แล้วไปคอมเมนต์ว่าทฤษฎีไอน์สไตน์ไม่สมบูรณ์แล้วตามด้วยอีเมลสำหรับติดต่อกลับจะจับรางวัลในอีกประมาณสองสัปดาห์และจะแจ้งผลผู้โชคดีทางคลิปสัมพัทธภาพพิเศษคลิปถัดไปนะครับแล้วเนื้อหาที่ได้เล่ามาในคลิปนี้ก็นำมาจากส่วนหนึ่งของหนังสือคัมภีร์สัมพัทธภาพพิเศษฉบับทฤษฎีไอน์สไตน์ไม่สมบูรณ์แล้วถ้าใครที่ชอบเนื้อหาคลิปแบบนี้แล้วอยากสนับสนุนเราหรือให้กำลังใจเราก็สามารถกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อให้เราได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับแต่ถ้าใครอยากเลี้ยงข้าวเลี้ยงกาแฟผมก็สามารถกดสมัครสมาชิกหรือกดปุ่ม Super Thanks ได้ที่ด้านล่างเลยนะครับโดยผมจะขึ้นชื่อคนที่เลี้ยงข้าวเลี้ยงกาแฟผมไว้ที่ท้ายคลิปแบบนี้นะครับ และก็เหมือนเดิมครับก่อนจากกันอย่าลืม ช่างสงสัยเขาไว้นะครับ สวัสดีครับ